สวัสดีค่ะ ก็เป็นตัวแทนจากห้องม สามทับสองจากกลุ่มที่หนึ่งนะคะ
ก็ข้อแรกนะคะ สภาพความเป็นจริงที่ได้พบก็คือ มีผู้สูงอายุจำนวนมากที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ แล้วบางคนก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ ต้องนอนอยู่บนเตียงเฉยๆ อะไรเป็นสาเหตุของปัญหานะคะ ก็คือว่า ถูกทอดทิ้งนะคะ ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลานค่ะ บุคคลเหล่านั้นมีท่าทีในการดำเนินชีวิตยังไง ผู้สูงอายุบางคนก็มีความสุขนะคะ ที่ได้ไปอยู่ที่นั่นเพราะว่ามีเพื่อนเยอะ แต่บางคนก็ไม่มีความสุขค่ะ เพราะว่าคิดถึงลูกหลานค่ะ
ค่ะก็ที่ประทับใจใครนะคะเราก็ประทับใจผู้สูงอายุทุกคนค่ะ แต่ที่ประทับใจมากที่สุดก็คือมีคุณตาคนนึงค่ะ เราไปเจออยู่ที่เหมือนกับเป็นวัดหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมอะค่ะ เขาชื่อว่าคุณตาทวินค่ะ คุณตาทวินได้เอ่อเหมือนกับท่านเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากค่ะ พอเราไปถึงท่านก็ได้อบรมสั่งสอนกับธรรมะการนั่งสมาธิอะไรต่างๆมากมายเลยค่ะ ข้อคิดที่ได้แล้วก็เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ ก็เรียนรู้จากคุณตาทวินเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็คุณตาทวินได้เล่าเรื่อง เรื่องหนึ่งให้เราฟังค่ะว่าที่บ้านพักคนชราเนี่ยนะคะ มีผู้สูงอายุผู้คนหนึ่งค่ะ ที่เขาเป็นโรคมะเร็งค่ะ แล้วก็คุณหมอบอกเขาว่าเขามีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่สี่เดือน แล้วคุณผู้สูงอายุท่านนั้นนะคะ ก็เข้าวัดทุกวันค่ะ เพื่อแบบมานั่งสมาธิทำตนให้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ค่ะ และจนถึงทุกวันนี้ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ค่ะ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไรนะคะ ก็ผู้สูงอายุนะคะ ประจำบ้านเราก็อย่างเช่น ปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่นะคะ เราควรเลี้ยงดูท่าน เอ้ย เราควร ใส่ใจท่านเลี้ยงดูท่านให้ดีค่ะ เพราะว่า ท่านเหมือนกับเป็นผู้มีพระคุณของเราค่ะ ไม่ควรที่จะปล่อยท่านไปเร่ร่อนหรือว่าตามสถาน บ้านพักคนชราต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วย อย่าทิ้งปู่ย่าตายายที่บ้านนะพ่อแม่เรา นะคะ ต่อไป กลุ่มสองของห้องสอง
วันนี้ วันนี้ไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มา มาหาไข่ มาหาไข่นะคะ หนึ่งสภาพความเป็นจริงที่พบก็คือเด็กๆมีความสุขแล้วก็เต้นกันอย่างสนุกสนานแต่บางคนก็แบบ ร้องไห้ ยืนหน้า เกิดอะไรขึ้น เขาพวกนี้เป็นใคร อะไรยังไง นะคะ ต่อไปเลยข้อสองสาเหตุ อะไรเป็นสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาเหล่านั้น เด็กบางคน บ้านอยู่ในสลัม เราจะเห็นใช่ไหมคะว่าพัทยาคือเมืองท่องเที่ยว มีชายหาดที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เบื้องหลังนั้นก็คือ สลัม พ่อแม่เป็นก่อสร้าง เป็นกรรมกร ไม่มีเงินส่งลูกเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอมหาไทยก็รับเด็กมา สอนมีอาสาสมัครมีคุณครูนำเต้น on the floor on the floor เอาจริงๆไม่ได้โกหกจริงๆจริงเต้น on the floor on the floor ค่ะต่อไปเลยคนเหล่านั้นมีท่าทีและการดำเนินชีวิตอย่างไร ก็เหมือนข้อหนึ่งค่ะมีความสุขที่ได้เล่นที่ได้อยู่กับเพื่อนแต่บางคนก็ร้องไห้บางคนก็ ยัง ตื่นเต้นยัง ยังไม่รู้จักเราว่าเราเป็นใครไม่อยากเข้าหาเพราะว่ากลัวนะคะ ข้อสี่นักเรียนประทับใจใคร หรืออะไรมากที่สุดประทับใจอาสาสมัครค่ะ อาสาสมัครที่นี้เป็นอาสาสมัครชาวต่างชาตินะคะที่มาดูแลเด็กมาสอนภาษาอังกฤษเขาพูดภาษาไทยไม่เป็นค่ะแต่เขามาสอนภาษาอังกฤษ A L one B bird นกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เด็ก เหมือนได้ภาษาอังกฤษอย่างแท้จริงเพราะสอนจากชาวต่างชาตินะคะแล้วก็ประทับใจคุณครูที่นั่นคือ คุณครู เหมือนไม่ได้มีลูกไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานไม่ใช่เหลนไม่ใช่ญาติอะไร แต่เขาก็มาเลี้ยงดูเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะ ข้อห้าได้เรียนรู้อะไรและมีข้อคิดอย่างไร ได้ข้อคิดว่า เราโชคดีมาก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 ที่มีทุกอย่างมีบ้านที่ดีที่ไม่ใช่บ้านแบบแปะสังกะสีอย่างเขาไม่ได้มีพ่อที่เป็นกรรมกรที่ไม่มีเงินส่งเรามาเรียน แต่ที่เรามีทุกวันนี้เรามีมือถือ เรามีบ้านเรามีรถเรามีคนมาส่งเรามีเงินมาโรงเรียนเรามีข้าว กิน เด็กเหล่านี้ตอนเที่ยงเขากินข้าวไม่ถึงหนึ่งหยิบมือและไก่หนึ่งชิ้น ข้าวคือเรากินคำเดียวแล้วหมดนะคะ ฉะนั้นต้องจำไว้ด้วยว่าเราโชคดีมากมากมาก ข้อหกนักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เราก็ควรที่จะตระหนักว่าเหมือนเดิมค่ะมีบ้านมีรถ มีพ่อมีแม่มีมือถือมีรองเท้า มีเสื้อผ้าอะไรต่างๆมากมายเราก็ควรที่จะรักษาสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ ให้นานที่สุด เรา ก็เราก็ไม่ได้อยากเป็นแบบเด็กพวกนี้เราก็ควรที่จะมองถึงคุณค่าของตัวเอง อย่าเหมือนอย่ามองให้ตัวเองแบบด้อยค่าทุกคน ไม่ได้อยู่คนเดียว ในโลกนี้ ไม่ได้มีคุณค่าทุกคนมีคุณค่าของตัวเองทั้งหมด ขึ้นอยู่กับว่าตัวเอง จะใช้มันยังไงค่ะขอบคุณค่ะ สวยเลย
สิ่งที่บ่งบอกว่าเราเป็นมนุษย์ มนุษย์เราต่างจากสัตว์นะลูกมนุษย์เราสิ่งที่บอกว่าเราเป็นมนุษย์คือหนึ่งหนึ่งอ่ะอ่านพร้อมกันค่ะหนึ่ง อ่าสามารถแยกแยะ ถูกผิดได้โดย อ่าใช้สติปัญญา อันไหนถูกอันไหนผิดใช้อะไรคะสมองใช้สติปัญญาในการบอกว่าโอ้สิ่งนั้นถูกสิ่งนั้นผิดใช่ไม่ใช่แต่สัตว์มันแยกได้ไหม ไม่ได้ไม่
นะ จากเวลาที่ เรื่องการแบ่งงาน ตกแต่งตอนนี้จับเวลาแล้วนะ
ข่าวผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เรื่องเกิดจากว่ามี ระเบิดฝังอยู่ในรถไลเกอร์นะครับ เป็นระเบิดเอ่อ เอ็ม หกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง เอ่อผู้ได้รับเสียหายนะครับ เป็นชายหญิงเป็นแฟนกันได้เจอกล่องกระดาษซ่อนอยู่นะครับ พอหยิบออกมาก็ปุ๊บระเบิดเป็นโกโก้ครันช์เลย นะครับผม ซึ่งสาเหตุของปัญหาเนี่ยครับ ก็ยังหายังสืบหาไม่ได้ครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายประเด็นครับทั้งทั้งประเด็นทั้งชู้สาวและ ปัญหาที่ทำงานได้รวมถึงเหตุทะเลาะกันเรื่องการแย่งที่จอดรถนะครับ ความความรู้สึกนะครับ เพื่อนๆของเขาบอกว่าสลดหดหู่นะครับ แต่ในความคิดผมมันไร้สาระมากเลยครับ กับการจะฆ่าเขาเพราะแค่แย่งที่จอดรถหรือว่าชู้สาวเนี่ยครับ
เห็นด้วย
แต่ก็อย่างว่าแหละครับ อายุสมัยนี้ระเบิดอาวุธมันหาง่ายครับอยากจะฆ่าใครก็ฆ่าได้ ข้อคิดนะครับ ไม่ควรใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานะครับ อย่างนี้ยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับ คิดว่ากูโกรธกูโกรธนี่ก็ระเบิดรถไปแล้วนะครับ ข้อตั้งใจไม่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหานะครับ นี่ก็ขัดนี่ก็ต่อเนื่องจากข้อคิดนะครับ อย่าใช้อารมณ์แค่ชั่ววูบแบบกูโกรธกูโกรธไอเวนี่อยากจะฆ่านี่ยิงเลย แล้วไม่คิดถึงผลที่ตามมานะครับผม ครับ
ชัดเจนมาก
ในครอบครัวเขาจะถูกปลูกฝังถ้าคนมีจิตสาธารณะห่วงคนอื่น อยากจะให้น้องอยากจะให้พี่อยากจะทำให้พ่อแม่มีความสุขนี่ก็คือจิตสาธารณะไม่คิดถึงแต่ตัวเองอะไรก็กูอะไรก็กูแม่ทำไมพูดอย่างนี้เสียใจจังเลยทำไมให้น้องมากกว่าฉันอ้ายโวยวายเรื่องแต่กูของกูโลกทั้งใบหมุนรอบกู ไม่ได้คิดถึงคนอื่นไง ทุกศาสนาสอนเลยค่ะพระพุทธเจ้า สอนเรื่องอย่าเห็นแก่ตัว ทางคริสต์เขาถามว่าทางคริสต์เขาบอกว่า ศาสนาคริสต์สอนหัวใจของคริสต์คือความรัก รักคือให้รักคือไม่เบียดบังเอาคนอื่นรักคือให้เขามีความสุข รักคือตายเพื่อคนอื่นได้ ให้อย่างเดียวเลยแล้วพุทธเรามีอะไรดีก็ถามนี้เลย ท่านปัญญานันทภิกขุพูดว่า สามคำ เฮ้ยสามหรือสี่ สี่ตัว อย่าเห็นแก่ตัวแค่ไม่เห็นแก่ตัวก็คือรัก รักคนอื่น ช่วยคนอื่นช่วยโลก นี่คือ concept ของพุทธเลยค่ะนั่นก็คือถ้าไม่เห็นแก่ตัวก็คือมีจิต จิตสาธารณะนั่นเอง